สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna แปดสิบห้า แรงม้าครับ รหัสคัสซี บี ยู ยี่สิบ รหัสเครื่องยนต์ บี ยู แปดสิบห้า แรงม้าครับคันนี้ขายหัวคัสซีครับ ช่วงล่างใหญ่ครับแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับหัวยกได้แล้วครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุกสี่ล้อกลางหัวคัสซีสำหรับต่อดัมต่อเทเลอร์หรือกระบะบรรทุกคันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ